มีใครเคยกินกาแฟไข่เวียดนามกันบ้างไหมครับ นุ่มหอมละมุน กินคู่กับไข่ลวกเนี่ย ฟินจริงๆจะบอกว่าทีเด็ดมากๆ รีบไปทำกันดีกว่าครับ ไข่ไก่2ฟอง ตอกลงไปเลย แล้วใช้มือเนี่ยแหละครับ แยกไข่แดงไข่ขาวออกจากกัน ทำไปมือนี่แหละ ผมว่าง่ายจริงๆนะ ค่อยๆนะครับ กลิ้งไปจนไข่ขาวออก ที่สำคัญต้องล้างมือให้สะอาดก่อนแยกนะครับ ใส่น้ำตาลอ้อย 1 ช้อนชา แล้วใช้เครื่องตีไข่เนี่ยตีให้เข้ากัน ตีจนแบบเป็นครีมเหนียวเหนียวครีมสวยๆ สีแบบนี้เลยครับ เหลืองนวลสวยเลย นี่ไง จากนั้นก็มาเตรียมทำกาแฟกันครับ ใช้กาแฟเม็ดคั่วสดๆเลยนะครับ โอ้โหกลิ่นนี่หอมเลย เมื่อนำมาบดแล้วเนี่ย กลิ่นจากแบบกาแฟคั่วเนี่ย หอมเตะจมูกแบบสุดๆครับผม แนะนำเลยถ้าเป็นกาแฟคั่วสดเนี่ย ใช้ดีมากๆ จะได้รสสัมผัสที่แบบสุดยอดเลยนะครับ ผมก็จะทำมาเป็นกาแฟดริปนะ ล้างกระดาษด้วยน้ำร้อนก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่กาแฟบดลงไปได้เลย ผมใช้กาแฟ 15 กรัม น้ำร้อนเนี่ย 200 กรัมนะครับ เนี่ย ราดน้ำลงไปเลยกลิ่นนี่หอม ดูครับ กาแฟดริปเนี่ยจะได้น้ำกาแฟที่แบบละเอียดนุ่มนวลมากๆเลย นะครับ ใส่ลงไป โอ้โห นี่ไงกาแฟหยดติ๋งๆเลย ได้แล้ว โอ้โห สีน้ำกาแฟเนี่ย ใสนวล เทใส่ลงไปในแก้วของเราได้เลยครับ กลิ่นนี่หอมมากๆเลย แล้วนำกาแฟมาแยกวางใส่ถ้วยเอาไว้ เทน้ำร้อนลงไป วิธีนี้จะเป็นการรักษาอุณหภูมิความร้อนไว้นะครับ จากนั้นก็เทไข่ที่ตีเนี่ยลงไปได้เลย เห็นไหมครับ สีสวย ไข่เนี่ยจะลอยอยู่บนกาแฟเลยนะ โอ้โห น่ากินจังเลย ใครที่ชอบลองกาแฟหลายๆแบบต้องไม่พลาด แล้วก็ตอกไข่ลวกลงไปในแก้วได้เลย ผมจะกิน 3 ฟอง ปรุงด้วยซอส แล้วก็พริกไทยนะครับ หอมเลย ที่ใส่แก้วเนี่ยมันจะได้แบบกินแบบคลาสสิกหน่อย ไข่ลวกของเราก็เตรียมเสร็จแล้ว ก็ยกกาแฟมาเสิร์ฟได้เลย นี่ไงโหยมันแบบเป็นครีม่าครีม่าน่ากินจริงๆ นี่ไงครับ โอ้โห เป็นมื้อเช้าที่แบบคลาสสิกจริงๆ กินไข่ลวก โอ้โห กับกาแฟตอนเช้าเนี่ยเข้ากันดีมากๆ จัดไปครับ ลุยไข่ลวกก่อน 3 ฟองหมดแก้วเลย นี่ไง แล้วก็มาต่อด้วยกาแฟไข่เวียดนาม รสสัมผัสนี่คือแบบนุ่มละมุนจริงๆ ลองไปทำกันดูนะครับ